สวัสดีนะครับ ออกเลยนะ ออกแล้ววะ063หวยออกแล้ว063ใครรวยบ้าง ผมไม่ได้ซื้อเลยนะครับ เป็นคนที่ไม่ซื้อหวย อยู่แล้ว วันนี้เรา โอ้ร้อนมากวันนี้นะครับทำด้วงมาตั้งแต่ ช่วงสายแล้วนี่4 โมงเย็นหวยออกนะครับ อากาศร้อนมาก วันนี้ครบรอบเราจะเติมอาหารชุดที่ใช้ กากมันอัดเม็ดผสมหัวอาหารจิ้งหรีดนะครับ ที่น้องเขาส่งมาให้จากกาญจนบุรีนะครับ ลงกำลังฟักไปเมื่อวันที่14วันนี้วันที่1ก็17วันนะครับ17วัน18วันแล้วแหละ ค่อนข้างนาน ชุดนี้รู้สึกว่า ด้วงจะโตช้านะครับด้วงโตช้าแล้วก็ มาช้าทั้ง4กำมังเลยถ้าจำกันได้นะครับชุดนี้เราใส่ฝาเหลืองไว้4กำมังเดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่เลยยกมาตั้งไว้ตรงนี้แหละ ของคุณ น้องอะไรแล้วนะฟาร์มจิ้งหรีด มหาชัย ขอโทษด้วยจำชื่อเฟซไม่ได้ เขาส่งมาให้นะครับเป็นกากมันอัดเม็ด กับหัวอาหารจิ้งหรีด บอกให้ผมลอง ทำให้หน่อยนะครับว่าจะใช้ยังไงมันใช้ดีหรือเปล่าใช้โอเคเหมือนกันไหมนะครับ ซึ่งเราก็ทำกำลังฟักไปแล้วเมื่อ3 EP ที่แล้วนะครับ ตอนนี้ ก็18วันแล้วปกติเรา14-15วันเราก็เติมกันแล้วนะครับ แต่นี้นานหน่อย รู้สึกว่าจะนานหน่อยนะครับมาดูกัน มาดูกำลังแรกนะครับ พ่อแม่พันธุ์ก็ลงล่างแล้วแหละเพราะว่าเรายกมามัน กำลังมันขยับนะครับนี่ยังอยู่ ดูเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นก็ได้ยินเสียงอยู่ ก็แก๊กก็แก๊กนะครับได้ยินเสียงอยู่ คือมีด้วงแน่นอน แล้วก็ไม่น้อย แต่ก็ จะเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน <laughs> แอบอยู่นี่เอง เดี๋ยวพ่อแม่พันธุ์ผมก็จะไม่เอาออกนะครับ เดี๋ยวใส่ไปในกระมังใดกระมังหนึ่งเลยอ่ะก่อนจะทำอะไรเรามาเตรียมอาหารกันก่อน4กระมังเนี่ย ผมลองคาดคะเนดูนะครับว่าน่าจะแบ่งขุนได้สัก6น่าจะแบ่งขุนได้สัก6นะ ผมก็เลยจะใช้ อาหารแบบเดิม3นะครับ อาหารแบบเดิม3กระมังแล้วก็อาหาร แบบ ที่จะผสม หัวอาหารวัวเนี่ย1กะละมัง แบบเดิมก็คือใช้กากมันผสมกับหัวอาหารจิ้งหรีดเหมือนที่น้องเขาส่งมาให้นะครับ จะใช้แบบนี้3กะละมัง เดี๋ยวเราจะเริ่มเปรียบเทียบแล้วว่า ใช้อาหารจิ้งหรีดกับใช้ หัวอาหารวัวเนี่ยอะไรมันเหมาะกับกันนะครับ แต่เบื้องต้นจากการทำกะละมังฟักเนี่ยผมมองว่า อาหาร วัวเนี่ยจะดีกว่านะครับ นี่ใส่น้ำไปแล้วแช่มาหลายชั่วโมงแล้วนะครับ จนเขาเซ็ตตัวแล้ว เราก็จะใช้ความชื้นแค่ประมาณนี้นะครับ ใช้กากมัน7ขีด ใช้หัวอาหารนี่จะเป็นผงๆเลยนะครับ หัวอาหารจิ้งหรีด หัวอาหารเนี่ยใช้ครึ่งโลเลยนะครับ ผมปรับอัตราส่วนหัวอาหารขึ้นมา เพราะว่ารู้สึกในเนี้ย หัวอาหารมันจะน้อยนะ มันจะออกเปรี้ยวนะครับ เนี่ยมันจะออกเปรี้ยว เปรี้ยวเนี่ยหมายความว่าโปรตีนน้อย แป้งเยอะนะครับ มันจะออกเปรี้ยว อันนี้ผมใช้กากมันอัดเม็ด1โล ใช้ หัวอาหาร4ขีดนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ในตอนทำกำลังฟักนะครับ เพื่อนๆย้อนกลับไปดูได้เมื่อ3 EP ที่แล้วนะครับ รู้สึกเปรี้ยว พอรู้สึกเปรี้ยวก็เลยปรับอัตราส่วนขึ้นมาตอนขุน ใช้เป็นกากมันอัดเม็ด1 4เท่าไหร่นะ7ขีด กากมันอัดเม็ด7ขีดนะครับ ใช้หัวอาหารครึ่งโลเลย ในกระมังนี้โล2อาหารโล2น้ำก็ผมใส่ไป น้ำใส่ไป3ถ้วยนะครับ3ถ้วยนี้ก็พอดีเลย ความชื้นประมาณนี้พอดีเลย ส่วนฝั่งนี้ยังไม่ได้ใส่หัวอาหารนะครับ แช่กากมันไว้เฉยๆ เราจะใส่เป็น หัวอาหาร จิ้งหัวอาหารวัว ก็ใส่หัวอาหารวัว4ขีดเหมือนเดิมนะครับ4ขีดก็ประมาณนี้นะครับ มันแห้งอยู่ก็เติมน้ำเป็นขันเอง เดี๋ยวผมก็จะไล่เตรียมอาหารรอไว้ก่อนนะ เตรียมอาหารรอไว้ก่อน สามกะละมังก็จะใส่ สามกะละมังก็จะใส่หัวอาหารวัวนะครับ อีก3กะละมังเป็นหัวอาหารจิ้งหรีด ตาลายนิดนึงนะครับ แป๊บนึง ขั้นตอนนี้ก็ไม่ต้องให้แฉะมากนะครับ สวัสดี เพื่อนๆที่เข้ามาชมนะครับ ที่ติดตามรับชมกันอยู่ ฝั่งนี้ได้แล้ว ประมาณนี้นะครับ ความชื้น ก็ยังละลายไม่หมดยังมีบ้างบางส่วน รอให้ฝั่งนี้ละลาย เดี๋ยวเรามา ความรู้สึกว่ามันจะเหนียวเหนียวนะครับ กากมันอัดเม็ดเนี่ย เขาน่าจะผสมอย่างอื่นมาด้วยนะ ไม่ใช่กากมันล้วนๆนะครับ ผสมอะไรมาบ้าง แต่ก็น่าจะใช้ได้อยู่ คือใช้ได้อยู่ แต่ว่ารู้สึกประสิทธิภาพมันจะเป็นรองกากมันแห้งที่ผมใช้อยู่นู้นนะครับ รู้สึกว่านู้นนะประสิทธิภาพจะดีกว่า โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เหมือนเดิม เติมอาหารทุกครั้งก็จะทำแบบนี้นะครับ ก็คือ เปลือกมะพร้าว เอาไปไว้ฝั่งหนึ่งนะครับ แม่พันธุ์ที่เหลืออยู่ก็เอาไปกับเปลือกมะพร้าวนี่แหละ กรอบใส่ไปกับเปลือกมะพร้าว เปลือกมะพร้าวจะเอาใส่กระมังนี้จะเอาใส่ฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งหัวอาหารจิ้งหรีดนะครับ ฝั่งหัวอาหารจิ้งหรีด เปลือกมะพร้าวลงไป ในนี้ก็อาจจะยังมีไข่ด้วงนะครับ ที่ยังไม่ฟักหลงเหลืออยู่ สวัสดี2คนดูด้วยนะครับ ทักทายกันมาได้นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ 18 วันกับอาหารเซตนี้ว่ามันจะมีด้วงมากน้อยแค่ไหน คุยกันดูครับ บึ๊บ ก็มีอยู่พอสมควรนะครับพ่อแม่พันธุ์เอาใส่ไปที่นี้เลย มีอยู่พอสมควร ไม่มากไม่น้อย 18 วันเราจะเห็นว่าด้วงเนี่ย รู้สึกว่าด้วงจะกินอาหารน้อยนะครับ ด้วงตัวจะไม่โต โตสุดก็แค่นี้เอง รู้สึกว่าด้วงจะกินอาหารน้อย ซึ่งถ้าให้ผมวิเคราะห์นะ น่าจะเป็นเพราะหัวอาหารจิ้งหรีดนะครับ น่าจะไม่เหมาะกับการเลี้ยงด้วงนะ ไม่เหมาะหัวอาหารจิ้งหรีดน่าจะไม่เหมาะกับการเลี้ยงด้วง หนึ่งคือ มันจะมีกลิ่นออกเปรี้ยวๆนะครับ การที่มีกลิ่นออกเปรี้ยวๆเนี่ยหมายความว่าโปรตีนน้อย โปรตีนน้อยเกินไปนะครับ กำลังนี้คุยสแลกเลย ก็ได้อยู่นะ200ตัวเกินแน่นะครับ แต่มันก็ ไม่ดกเหมือนกับที่เราเคยทำกันมา ในเมื่อผมตั้งข้อสังเกตว่า หัวอาหารจิ้งหรีดตัวนี้ไม่ค่อย work กับการเลี้ยงด้วงนะครับ ผมก็เลย ทำชุดขุนเนี่ยแบ่งออกเป็น2ฝั่ง ฝั่งหนึ่งใช้หัวอาหารวัวที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ครับ ฝั่งหนึ่งใช้หัวอาหารจิ้งหรีด เราขุนแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีหนึ่งว่า2ฝั่งเนี้ย อันไหนด้วงโตดีกว่ากันนะครับ อันไหนอาหารสวยกว่ากัน อันดับแรก เอาด้วงไปฝั่งนู้นก่อน เนี่ยอาหารยังแบบ สมบูรณ์อยู่เลย 18 วันอาหารยังเหมือนด้วงยังไม่ได้กินเลย ก็เหมือนทุกครั้งที่เราขุนนะครับ มันก็ได้แหละ คือโลนึงมันได้อยู่แล้วนะครับ เวลาเราทำกำลังฟักเนี่ย แต่รู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ โอ้เยอะนะเนี่ย เยอะ เดี๋ยวมันจะเยอะเกิน เอาออกหน่อย ไม่รู้จะได้กี่กำลัง น่าจะเกิน6แล้วมั้งเนี่ย หรือว่าประมาณ6กำลังนี้ เดี๋ยวกำลังที่ใช้ หัวอาหาร จิ้งหรีด เราก็จะปิดฝาเหลืองไว้นะครับ ส่วนหัวอาหารที่ใช้ ฝั่งที่ใช้หัวอาหารวัว เดี๋ยวผมจะ หา ฝาสีชมพูมาปิดนะครับ ที่เหลือก็ใส่ไปทางฝั่งนี้ โอ้พ่อแม่พันธุ์อยู่ครบเลย ใช้พ่อแม่พันธุ์4คู่นะครับ วันที่ฟักวันที่14มกรานะครับ ใช้พ่อแม่พันธุ์4คู่ วันที่ฟักวันที่14มกรา ก็ย้อนกลับไปดูคลิปได้นะครับ ใน EP ที่186มั้ง185 186ประมาณนั้น อันนี้ยังไม่ได้นะ เดี๋ยวกำลังนี้ เสร็จแล้วนะกำลังนี้เดี๋ยวยกก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเอากลับ เดี๋ยวค่อยไปตั้งไว้ในนู้น เดี๋ยว เหวี่ยงไว้แถวนี้ก่อน เดี๋ยวจะหาฝาชมพูไป ไปปิดฝั่งนี้ก่อน เราจะได้แยกออกนะครับว่าอันไหน ทำไว้กับ อะไร ไปกันต่อ ก็ฝั่งนี้เป็น หัวอาหารจิ้งหรีดนะครับ ผสม กากมันอัดเม็ด ตัวกากมันอัดเม็ดเนี่ยคงไม่มีปัญหา ใช้ได้ปกตินะครับ ทีนี้ เราจะมาตั้งข้อสังเกตกันที่ หัวอาหารจิ้งหรีดแล้วกัน กระมังที่สองมา ก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะเอา เปลือกมะพร้าวไปไว้ฝั่งโน้นให้หมดเลย กระมังนี้รู้สึกจะดกนะ กระมังนี้ได้ยินเสียงดัง เสียงดังกว่ากระมังตะกี้ กระมังนี้ดก ดกหรือไม่ดก ดกมากดกน้อยเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่หลายปัจจัยนะครับ หลักๆก็มี4ปัจจัยอย่างที่ ผมเคยพูดบ่อยๆนะครับ แต่ในเมื่อใช้อาหารเหมือนกันนะครับ ความชื้นเท่ากันอยู่ในสภาพแวดล้อมเดียวกันกองอยู่กองเดียวกัน ปัจจัยที่จะทำให้แตกต่าง ก็เหลือปัจจัยเดียวคือตัวพ่อแม่พันธุ์ ครับพ่อแม่พันธุ์อาจจะ ไข่ไม่เท่ากันนะครับ ทำให้บางกระมังดกกว่า บางกระมังไม่ค่อยดก มาดูกระมังนี้กระมังนี้ดกกว่ากระมังตะกี้แน่นอน โอ้โห โอ้โห อันนี้ใกล้เคียงนะ อันนี้ใกล้เคียงกับที่เราทำกันอยู่ประจำนะครับ ใกล้เคียง กับหัวอาหารวัวนะ ไปใส่เลย แล้วก็มีความรู้สึกว่ากระมังนี้ มีความรู้สึกว่า คือเวลา เราทำด้วงมันจะรู้มือนะ เรามีความรู้สึกว่าอาหารมันจะร่วนกว่านะครับ จะไม่เหนียวเท่ากระมังตะกี้ การที่อาหารร่วนกว่าก็หมายความว่าด้วงมัน ชอนชัยเยอะกว่านะครับ เหมือนพื้นดินที่มันมีไส้เดือนอ่ะ มันก็จะมี ตัวชอนชัยทำให้มันร่วน คล้ายๆกันแบบเดียวกันนะครับ กระมังนี้ดก กระมังนี้โอเคเลย ใส่ไปอันนี้เยอะนะครับ ที่เหลือก็ใส่กระมังนี้ กระมังนี้ตะกี้ก็ใส่ไปเยอะแล้วพอสมควรแล้วเหมือนกันนะครับ เราก็จะเพิ่มไปไม่เยอะนะ เพิ่มไปสัก 50-60 ตัวก็พอ ไม่ต้องหมดกระมัง เยอะไปเนี่ย เยอะไปนะเนี่ย เอาออกหน่อย เยอะไป แน่นไป แน่นไป เดี๋ยวตายหมด ตัวใหญ่ออก ตัวใหญ่มันกินไว กำลังนี้ดกอยู่นะครับ อ่ะ เสร็จไปอีก ตอนนี้2กำลังเราแบ่งได้3นะครับ2กำลังแบ่งได้3กำลังนี้ เดี๋ยวซ้อนเลยละกัน แป๊บนึงนะครับ ผมไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องเพราะว่า กล้องมันจะมองมาไกลๆมองไปไกลๆแต่มันไม่เห็นใกล้ๆอย่างเงี้ย ก็ถ่ายใกล้ๆนะครับ อารมณ์ก็ประมาณว่าเหมือนกับ นั่งทำงานอยู่เองเลย ไปละหนึ่ง อันนี้ปิดฝาชมพู แต่เพื่อนๆก็จะตาลายนิดนึง อันนี้แห้งไปนะครับ เติมน้ำหน่อย ใช้กากมันอัดเม็ด 7 ขีดนะครับ หัวอาหาร วัว 4 ขีด อันนี้ตอนเติมนะครับ ตอนขุนใช้ มันอัดเม็ด 1 กิโลนะครับ ผมว่า ถ้าใช้เป็น หัวอาหารวัวเนี่ย ตั้งแต่ตอนฟักเนี่ย น่าจะดกมากเลยนะครับ น่าจะดกมาก มากกว่านี้เยอะๆเลยแหละ มากระมังที่3 กระมังที่3เหมือนเดิม เอาเปลือกมะพร้าวไว้ฝั่งโน้น โอ้ยเจอมือโดนตัวเล็ก กระเด็นเลย เล็กมากเห็นไหมครับ กระเด็นเลย ดีนะไม่ตาย โรยไป เตรียมอาหารไว้6กะมังน่าจะไม่พอ ดกกว่าที่คาดการไว้ ตอนที่ผมยกออกมา ไม่คิดว่ามันจะดกขนาดนี้เลยตะกี้ คิดว่า2กะมังน่าจะแบ่งได้เป็น3แต่นี้แบ่งได้เป็น3แล้วมันยังไม่หมดยังเหลือ แบ่งได้น่าจะได้สัก7กะมัง มาดูกันว่าดกไหมกระมังนี้ โอ้โห ดกเนาะ ดูสิ ดกนะเนี่ย โอ้ ใช้ได้ ใช้ได้ แต่ก็ยังไม่เท่านะ ยังไม่เท่าใช้ หัวอาหารวัวนะครับ แต่สำหรับคนที่แบบ หาตัวนี้ได้ง่ายกว่านะครับ หาอาหารจิ้งหรีดได้ง่ายกว่า หรือว่าราคาอาจจะถูกกว่าอย่างเงี้ยก็ ดูแล้วใช้แทนกันได้เลย อาจจะช้านิดนึง โตช้านิดนึงอะไรเงี้ย แต่ก็ใช้ได้นะ ทีนี้มันจะดีโตดีหรือไม่ดี เดี๋ยวเราต้องมาดูต่อจากนี้ที่เรา ขุดนะครับ มาดูว่าขุดแล้วมันจะโตดีไหม เทียบกับใช้หัวอาหารวัวและอะไรจะดีกว่า นี่กำลังนี้แทบจะได้สองเลยนะเนี่ย ดกกว่ากำลังที่สองอีก โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้เลยเลย นี่ นี่ เริ่มเข็ดเอว อ่ะฝั่งนี้ผมลืมใส่เปลือกมะพร้าว แต่กำลังตะกี้ก็ลืมใส่ เดี๋ยวค่อยไปใส่ตามหลัง เดี๋ยวใส่บนเลยเปลือกมะพร้าว เนื่องจากว่าอาหารมัน ไม่มีใยนะครับ เนี่ยอาหารมันไม่มีใยในตัวเอง มันไม่เหมือนสาคู สาคูมันจะมีเส้นใยอยู่ในตัวเองนะครับ พออาหารไม่มีเส้นใยในตัวเองเนี่ย พอด้วงมันกินอาหาร พอด้วงมันกินไปแล้วมันจะเละนะครับ มันจะเละ มันจะเป็นขี้โคลน มันจะเป็นตมนะครับ ถ้าเราใส่เปลือกมะพร้าวไปเป็นเส้นใยเนี่ย มันก็จะไม่เป็นตม ด้วงมันก็จะ ไม่ได้ตายง่ายๆ ตะกี้เหลืออยู่หน่อยนึงแล้วก็มาเติมซะ เหลืออีกกำลังนึงจะดกแบบนี้ไหม จะใช้ได้แบบนี้ไหม เยอะฝั่งนี้เยอะ เสร็จแล้วเราก็ เพิ่มใยให้เขาหน่อยนะครับ โรยไว้ข้างบนได้เลย 2 กำมือก็พอ เปลือกมะพร้าวต้องชื้นนะครับ ถ้าเปลือกมะพร้าวแห้งไม่ได้นะครับ มันไปดูดแห้งหมด ไปดูดน้ำแห้งหมด นี่เสร็จ ชุดนี้สีชมพู ยกก่อน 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 เหลือกำลัง ชุดสุดท้ายนะครับ แห้งไปเติมน้ำหน่อย แต่ว่า อาหารสีเหลืองหมดแล้ว อาหารที่ทำกับไอ้นู้นหมดแล้วนะครับ ไอหัวอาหารจิ้งหรีดหมดแล้ว เต็มโควต้าแล้ว3เราเหลือแต่ หัวอาหารบัว กำลังนี้อาจจะไม่ดกก็ได้ เราก็ เหลือกำลังเดียวแล้วก็เอากำลังเดียวนี่แหละ ใส่ไป เปลือกมะพร้าวใส่ไปถ้ามันเหลือเดี๋ยวเราก็ เอาไปขุนกับกากมันเอา ชุดนี้เราจะ เก็บไว้เป็นกำลังขุน6กำลังพอ เหลือนิดนึงก็ไม่เป็นไร โอเค นี่ลองเอาเปลือกมะพร้าวลองไปแล้วนะครับทีนี้มาดูว่ากระมังนี้เป็นไงมีตัวไหม ก็ไม่ขี้เหร่นะครับ ไม่ขี้เหร่ ตามไปดู อันนี้ไม่เยอะ จกแรกไม่เยอะจกที่สองเป็นไง โอ้จกที่สองเยอะ จกที่สองเยอะ จกที่สามเป็นไง เอาไปสัก4จก จกที่สามก็ใช้ได้อยู่ จกที่สี่ก็เสร็จตรงนี้ไป อยู่ประมาณ100 กว่าตัว เก็บพวกนี้ใส่ไปหน่อย เดี๋ยวมันจะน้อยเกิน ใส่หมดไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป บางที เราแบบ